ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน มาพบกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอา <coughs> สองตัวบนมาฝากนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาอ๋อเดี๋ยว ลืม หวยลาวพัฒนานะครับ เมื่อคืนนี้ได้บนอ นี่เห็นบ่ผมตัด07ออกอีกนะครับ แต่มันยังดีที่มี06นะครับ มันออก06 07มั้งหรือสิน เมื่อคืนนี้นะครับ ยังดีนะที่มันเข้า06แต่มันก็เลขหลายตัวนะครับ หวยลาวพัฒนาวันที่20เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวนะครับเข้าที่06อยู่เดี๋ยวจะคุยกันนะครับหวยลาวพัฒนานะ ทีนี้มาดู2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเป็นสูตรเก่า สูตรเก่าที่เขา73นะครับ ก็คือสูตรนี้แหละสูตรที่ว่ามันบ่ได้ เป็น873นะมันเป็น973นะครับ หลักร้อย2สูตรนี่มันซ้นกันแล้วมันผิดไปนะครับ มันเป็นเลข8อันนี้ ได้7กับ3นะครับที่ออก73เอามาเบิ่งสูตร2สูตรที่ว่า7กับ3นี่เดี๋ยวสูตร2สูตรนี้เดี๋ยวคุยกันนะบ่ทิมนะผมบอกก่อนว่าผมบ่ทิมนะครับ2สูตรนี้เป็นสูตรหลักคือกัน นะสิลองเบิ่งอีกจักงวด สูตรที่ได้2 3 4นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ใช้หมื่น บวกหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยเนี่ยหมื่นบวกหน่วยนะครับได้เท่าไหร่เพิ่ม1ลด1นะ งวดแรกมันก็เข้าที่เลข3หลักหน่วยนะครับ6เข้าที่หลัก10กับหลักร้อย6 6มาหลักหน่วยนะครับ7กับ8มันก็เข้าของมันเดี๋ยวผมไอ้วงอันนี้ให้ไหมก่อน มันต้องวงฝั่งนี้นะครับ บอปากกาแดงแล้วเอาดินสอนี่แหละ6เข้าที่ตัวนี้6หลักหน่วย7กับ8ไปร้อยกับ10บ่เห็นเนาะ อ่ะ7กับ8นี่ไปร้อยกับ10 0มาหลัก10 3หลักหน่วย6หลักหน่วย1หลัก10 1 10หน่วย5หลัก10งวดเมื่อกี้นี่3นะครับ3มาที่หลักหน่วยนะครับ ส่วนมากมันก็สิเข้าเป็น10กับหน่วยนะไปร้อยแค่ ถึงแม้มันไปร้อยหลักร้อยก็จริงนะครับแต่มันก็ยังติดหลัก10อยู่นี่ได้6 7 8นะครับมันออก6ก็ยังติดหลัก10คือเก่านะเพราะฉะนั้นมันน่าจะเข้า10หน่วยอันนี้6มาที่หลักหน่วย นะครับ6มาที่หลักหน่วย7กับ8เลข7กับ8 7ไปหลักร้อยแต่มันก็ยังติดหลัก10คือเก่านะ0หลัก10 3หลักหน่วย6หลักหน่วยนะครับ1หลัก10 1 10หน่วยนะเน้นไป10กับหน่วย5หลัก10นะครับ งวดนี้3พอมันออก อีหยังล่ะเดี๋ยวแป๊บนึง025873เนาะ0 2 5 8 7 3นะครับ3มาที่หลักหน่วย นะ ทีนี้ตำแหน่งที่มาบวกกันก็คือหมื่นบวกหน่วยนะครับหมื่นบวกหน่วยได้เท่าไหร่เพิ่ม1ลด1งวดนี้2บวก3เท่ากับ5เดี๋ยวจะเลขล่างใส่ให้น้ำก่อน73เนาะ แต่ว่าไม่ได้ใส่หรอกว่า2บวก3นะครับหมื่นบวกหน่วยนะ2บวก3เท่ากับ5เพิ่มก็เป็น6ลดก็เป็น4อ่ะได้4 5 6นะครับคือตัวเด่น10หน่วยงวดนี้ เดี๋ยวเขียนใส่อันนี้ไว้ก่อนบัด 2ตัวบนนะครับ1/4/66นะ4 5 6 4 5 6นะครับเป็นสูตรแรกนะสิมา10หน่วยนะ4 5 6นี่ ต่อไปมาเบิ่งสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่ก็บ่ได้ใส่หลายตำแหน่งปานใดเดี๋ยวผมจะมาให้วงให้เบิ่งว่ามันเข้า10ร้อยหน่วยแบบใดแต่ว่ามันก็ไปได้ทุกหลักคือกันนะครับ เนี่ยสูตรมันก็ได้ใส่แค่2ตำแหน่งเนี่ยแต่ว่าให้บวกกันแบบนี้ละ3ครั้งก่อนนะครับ7 3 21เป็น1 7 3 21 21บวก2เท่ากับ23ได้เท่าใดเพิ่ม1ลด1คือกันนะครับ งวดแรกนี่เขาที่เลข3 3มาตำแหน่งหลักหน่วย9หลักหน่วย6หลักหน่วย0หลัก10 0หลัก10 7กับ8อ่ะค่ายกันเลยถ้าได้7กับ8มา10กับ100นะครับ มองไปที่10กับหน่วยก่อนนะ0ออก805นะครับ9ออกที่93ได้901ได้901ออก1969หลัก10นะ มันไปหลักร้อยนำกระสางมันยังติดหลัก10หลักหน่วยให้เฮาอยู่กระสางนะครับนี่งวดนี้มันหลุดไปหลักร้อยตัวเดียวโดดๆเลยนี่5นะครับไปหลักร้อย1เข้า10หน่วยคือกันคล้ายๆกับสูตรเมื่อกี้เลย1นี่ก็ได้ แต่มองไปที่10กับหน่วยเนาะ4ไปหลักร้อยอีก5กลับมาที่หลัก10เมื่อกี้นะครับได้6 7 8เด็ก7กลับมาที่หลัก10คือกันนะครับเพราะว่ามันออก0 2 5 8 7 3 0 2 5 8 7 3นะครับ ข้างล่างออก73อีกหน้าครั้งที่1ก็คือ420นะครับ420อ่ะ ที่นี่ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับเอาตัวนี้บวกกัน3ครั้ง1 2 3บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ได้เท่าใดนี่3 4 3 12 2บวก3ได้ส้นเลขตัวเดียวกันนะครับ3 4 12 12 2บวก3เท่ากับเลข5นะครับ5 6 4ได้4 5 6นะครับ ได้4 5 6 4 5 6มันชนกัน2สูตรเลยนะ เพราะนั้นเลขยังจำบ่ได้นะครับ4 5 6เขา10หน่วยนะ10หน่วยมันชนกันที่นี่มันเหลืออีก2สูตร3สูตรที่ผมยังบ่ได้ลงนะยังบ่ได้ลงนะครับ ก็คือสูตรนี้แหละ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับนี่ เดี๋ยวเอาไปเลยก็ได้นะครับสูตรนี้ก็คือ2สูตรนี้แหละ มันสิรุดซ้ำอีกอยู่บ่นะเบิ่ง2สูตรนี้นะครับ คือหลักร้อยครั้งที่2เพิ่ม1ลด1นะครับ ตัวจับก็น่าจะเป็น หลักร้อยครั้งที่2ก็คือตัวนี้ผมนับเอาเลยเด้8ก็คือ890นะครับ890คือตัวจับนะครับทีนี้ แสนบวก10บนก็คือตัวนี้นะครับสูตรมันแสนบวก10บน ได้เท่าไหร่ก็นับไปเลยนะครับ0บวก7ได้7เนาะ7 8 9นะครับชนกันที่8กับ9นะชนกันที่8กับ9เพราะฉะนั้นผมจะเอา8กับ9จับกับ4 5 6นะครับ เอา8กับ9จับกับ4 5 6ถ้า4มานะครับ49 40 48 5 59 50 58 69 60 68อันนี้เป็นเลขบนนะครับเป็นเลขบน แต่ไอเนี้ยมันเข้า10หน่วยอยู่แล้วล่ะแต่ต้องกลับเอานะครับแต่ว่า2สูตรนี่มันชนกันที่8กับ9บ่รู้ว่ามันสิหลุดหรือบ่หลุดนะครับ ตัวเด่นก็คือ8กับ9อีก นะ มันชนกันหลายแต่0นี่ก็ตัวกันแต่7ผมบ่ได้จับนะ หรือว่าสิจับ เดี๋ยวจะเบิ่งอีก จากสูตร2สูตรนะครับว่ามันมีตัวใดเด่นขึ้นมาอีกเพราะว่ามันมีอีก2สูตรผมยังบ่ได้ลงให้ ปกติอันนี้ก็บ่หลุดเด้ไอ้4 5 6นี่ก็ได้ <laughs> แต่2สูตรนี่สูตรหลักมันดันหลุดไปเลยนะครับ บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาสิหามาแค่ตัวเทียบแต่ว่า เด่นสุดนะครับก็คือให้เป็น2สูตรนี้ไว้ก่อนถ้าเกิดว่าพี่น้อง มีเลขวิ่งเลขหยังก็เอา2สูตรนี้เป็นหลักเพราะว่ามันชนกันขนาดนี้บ่น่าพลาดนะครับ หรือว่ามันสิออกเบิ้ลบ่44 55 66มานี่บ่ว่า73 73นี่เลขมัน73บน73ล่างเนี่ย นะครับเป็นเลขตัวเดียวกันนี่มันค่อนข้างที่ออกยากแต่ว่ามันก็ออกไปแล้วนะมันแปลกๆอยู่ได้เลขนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาสูตรนี้ให้นำนะครับยังบ่ได้ลงใส่สมุดเล่มใหญ่ให้เบิ่งนะร้อยบนบวกหน่วยล่าง บวกหน่วยหนึ่ง มันจะได้เลข2ตัวว่า ออก652งวดนี้มัน สูตรพวกเนี้ยมันไป110หน่วยได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าผมสิหาตัวเด่นมากแค่นั้นเองนะ ได้7กับ8มันก็ออก873ไปเลยนะครับ8เอาปากกาก็ได้873นะมันมุนนี่สูตรเขียนไว้อยู่หลายอันหลายแนวนะครับ นี่สูตรเมื่อกี้ก็ได้เอามาจับนี่แต่ว่าบ่ได้เอาเลข8มาใส่นะที่ว่านั่งจับก่อนสิคัดเลขมาให้นี่มันมี937นะครับมันบ่มี837นะเลขตั้งหลายตัวนึง ก็เป็นการลองสูตรไปซื่อๆนะครับ ร้อยบน หน่วยล่างหน่วยหนึ่ง ร้อยบนก็คือ เลข8 เดี๋ยวแป๊บนึง สี่ละมันซ่าเฮ็ดหยังก็ได้บ่คือหมู่เพิ่นดอก เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเส้นนี้เด้อ ร้อยบน คือเลข8บวก หน่วยล่าง คือเลข3หลักหน่วยครั้งที่1 8บวก3บวก0 8บวก3บวก0ร้อยบนหน่วยล่าง หน่วย1ได้1กับ2ไหม มันบ่ชนนะเอามาเบิ่งซื่อๆนะครับ ได้1กับ2นี่ละผมว่า ไขว้กันดีๆนะอาจจะถึก3ตัวงวดนี้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆ10หน่วยก็คือ20นี่แหละ10อยู่10หน่วยอยู่แล้วล่ะ บ่มา10กับหน่วยนะแต่ว่า นั่นล่ะ10กับ100บาทนี่ ตัวใดสิมานะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะสูตรมันก็ นี่แหละตามที่ผมให้เบิ่งนะมันก็เข้ามาบ่ยาวปานใดนะสูตรนี้1 2 3 4 5 6 7 8งวดที่แล้วนี่ล่องสูตรนะแต่ว่ามันก็เดินต่อกับเป็นงวดที่9นะครับอันนี้มันออก873ที่ว่าได้หากับ6มันก็ออก652นะ งวดนี้ได้1กับ2มันสิมาตัวใดหรือว่าสิบ่มานะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจะคุยกันนะ เดี๋ยวจะจับตัวเลขกันแต่ว่าคร่าวๆกันนะที่อยู่ประมาณนี้ที่นี่ว่าผมจะไปหาเด่น เพราะว่ามันอันนี้มันเด่น10หน่วยนี่ มันดันไปส้นกันอยู่4 5 6 4 5 6หรือว่ามันจะออก4 5 4 6 5 6หรือว่า4 4 5 5 6 6บ่หรือจังใดนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ